ก่อนจะรับชมนะครับก็อย่าลืมกดติดตามช่องพี่อาร์มด้วยนะครับผมสนับสนุนช่อง CatZGamer ให้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปง่ายๆนะครับด้วยการกดติดตามและกดไลค์ให้ช่องพี่อาร์มนะครับโอเคครับถ้าเกิดกดติดตามกันแล้วเนี่ยก็เชิญชมคลิปได้เลยนะครับผมสวัสดีครับอยู่กับพี่อาร์มนะครับและตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Space Flight Simulator นะครับอัปเดต หนึ่งจุดห้า นะครับผมเป็นอัปเดตใหม่ ซึ่งพี่อาร์มก็คงไม่ไปลงรายละเอียดนะครับว่ามันอัปเดตอะไรบ้างน้องๆคงจะรู้กันแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราจะไปเล่นกันเลย เข้าไปกด play ไปเล่นกันต่อจาก save เก่าครับเอาละครับผมกลับเข้าสู่หน้าเมนูที่เราคุ้นเคยกันนะครับ ก็ตอนนี้ก็จะทำการสร้างยานนะครับ เดี๋ยวพี่อาร์มนะครับจะทำการสร้างยานอวกาศนะครับ ใช้เครื่องยนต์อะไรดี Titan Engine แล้วกันเนาะพี่อาร์มจะใช้ไอ้นี่แหละนะครับหนึ่งร้อยเครื่องยนต์นะครับ ดูดิ ถ้าเกิดเราแบบเอาไอ้เครื่องแบบเนี้ย จุดระเบิดพร้อมกันหนึ่งร้อยเครื่องมันจะเป็นยังไงนะครับ โอเค แค่คิดก็น่ามันแล้วนะครับ โอเคครับ ลุยกันเลย เดี๋ยวเรามาทำการสร้างยานอวกาศของเราก่อนแล้วกันนะ ก๊อปมันไปครับ ก๊อปมันไป ชั้นแรกจะมีหกอัน มันจะนับยากไปไหมเอาไม่เป็นไร ชั้นแรกมีหกอันแล้วกัน ใช้ถังเชื้อเพลิงให้เรียกได้ว่าน้อยที่สุดนะครับ ชั้นที่สองชั้นที่สองละ ชั้นที่สองเราจะวางเครื่องยังไงครับ มันจะวางได้ประมาณสี่อันแหละ ชั้นที่สองนะ ประมาณนี้ หรือวางได้หกอัน ถึงหกไหมหกอัน แต่ว่ามันจะเชื่อมไม่ได้อะดิ เพราะว่าอย่าลืมว่าเราต้องใส่ไอ้นี้ด้วยนะครับ ใส่ structure ตัวนี้เข้าไปด้วย นี่ใส่เจ้า structure ตัวนี้เข้าไปด้วยนะครับ เพื่อที่จะเชื่อมส่วนแต่ละส่วนให้ถึงกันนั่นเอง นี่นี่นี่แบบนี้แบบนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมว่าเราต้องเชื่อมแนวนอนด้วยอย่างนี้ค่อยๆทำกันไปก็ได้ครับ ไม่เป็นไรไม่รีบ Copy มันออกมาอ๋อสะดวกสบายครับอัปเดตใหม่ Copy อีกทีนึงแล้วจับเข้าไปครับแบบ mirror แบบนี้ โอ้โห สร้างได้เร็วมากชอบอัปเดตใหม่มากเลย ขอบคุณผู้พัฒนาที่อุตส่าห์พัฒนาให้นะครับทำให้การสร้างยานนี้ รวดเร็วมากเลยทีเดียว โอเคครับผมชั้นแรกหกอัน ชั้นที่สองห้าอันใช่ไหมอืมจริงๆมันก็นับยากเนาะเราจะทำการจุดจรวดหนึ่งร้อยเครื่องนะครับผม เพราะฉะนั้นเราทำอะไรให้มันง่ายๆแล้วกันเนาะ ชั้นละห้าอัน มีแบบนี้ยี่สิบชั้นนะครับ ก็จะเป็นหนึ่งร้อยเครื่องนั่นเอง แต่มันคงจะไม่ถึงยี่สิบชั้นมั้ง เดี๋ยวดูก่อนว่าถึงหรือเปล่า ด้วยความที่มัน Copy มันสะดวกสบายมากมายครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะ Copy มันขึ้นไปเลย เป็นแถวแบบนี้ Copy แล้วเอาขึ้นไปแบบนี้แวบอ่าด้วยความด้วยการที่เรากด mirror ตรงนี้นะครับ มันก็จะออกแบบสมมาตรนั่นเอง สมมาตรก็คือทั้งสองฝั่งเท่ากันประมาณนั้น โอเค กี่ชั้นแล้วเนี่ยสี่ชั้นแล้วสี่ชั้นก็คือยี่สิบเครื่องนะครับ เดี๋ยวเราไปลอง test ดูก่อนแล้วกันนะว่าจะเป็นยังไงนะครับ และนี่ก็คือเครื่องยนต์ขนาดยี่สิบไอพ่นนะครับผม เดี๋ยวพี่อาร์มตอนนี้นะเปิดโหมดอะไรไว้มั่งเนี่ย Setting Infinity Fuel เอา No Atmosphere Drag ไม่เอา Unbreakable Part ไม่เอา เอ้ยเอาดิ No Atmosphere Drag ก็เอา No Gravity อ่าไม่เอา โอเค No Gravity ไม่เอาครับ Infinity Fuel เอา โอเค เราก็จะมีโหมดช่วยเหลือต่างๆนะครับ ยกเว้นเรื่องของแรงโน้มถ่วงนั่นเอง ซึ่งเราจะยังมีอยู่ เป้าหมายเราไปไหนดี ไป slingshot หลังดวงอาทิตย์เล่นๆดีกว่าครับ เซตไว้ โอเค กลับมา ทุกเครื่องติดหมดนะ ถ้าติดหมดก็ค่อยๆดันขึ้นไปครับ ไป โห ปี๊ดปี๊ด ปี๊ด โอ้โห โคตรแรงโอ้ความเร็วพันกว่าเมตรต่อวินาทีแล้ว เดี๋ยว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 มาอยู่หน้านี้ก่อน อยู่หน้านี้ก่อน เราจะไม่เห็นยานเรานะ มันมันจะไปเร็วมากนะครับผม โอ้โห ไปถึงขนาดนั้นแล้วไปถึงขนาดแล้ว พอก่อน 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 โอเค ยังไงเนี่ย โอ้โห หลุด หลุดพ้นไปแล้ว เออ อย่างนี้ก็ได้ มันหลุดพ้นวงโคจรโลกไปแล้วนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวหันหัวนิดนึง โอ้ยลืมใส่ อาร์ ซี เอส ว่ะ เพราะฉะนั้นมันจะกลับหัวช้ามากนะครับ มันยังทันทำ slingshot ไหมเนี่ย จากโลกไปดวงอาทิตย์นะครับ เอาไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะใช้แรงโน้มถ่วงของดวงอาทิตย์ให้เป็นประโยชน์นะ ด้วยการดีดรัศมีออกไปครับผม ประมาณว่าแบบนี้ โอเค นั่นคือ วง นั่นคือวงโคจรของเรานะ ที่ที่ขยับออกมา นั่นคือวงโคจรของเรานะ จะสังเกตว่ามันแรงมากนะครับผม ตอนนี้เนี่ยเราก็จะทะลวงผ่าน ดาวพฤหัสไปเลยนะ ไม่สนครับ ไม่สนดาวพฤหัสครับ โอเค ตอนนี้เนี่ยยานอวกาศของเราเนี่ยมันหลุดพ้นวงโคจรของทุกสิ่งทุกอย่างไปละ เดี๋ยวเราจะเร่งเวลานะ อยู่ไหนแล้วเนี่ยยานเรา อยู่นู่นอยู่อยู่นู่นอยู่ ไปละไปละไปละ เดี๋ยวความเร็วเขาเป็นศูนย์เมื่อไหร่เดี๋ยวเขาจะโดนดวงอาทิตย์อะดูดกลับมาเองนะครับโหแต่กว่าจะเป็นศูนย์นานว่ะ เข้าไปช่วยซะหน่อยดีกว่า เราจะดีดตัวเองกลับไปหาดวงอาทิตย์นะ เดี๋ยวลดความเร็วนิดนึงให้ดวงอาทิตย์เขา ดึงยานเรากลับนะครับอ่าเบรกครับผม เบรกให้ความเร็วเป็นศูนย์ซะ และให้แรงโน้มถ่วงของดวงอาทิตย์เนี่ยเขาดึงเรากลับไป โอเคพอเบรกไปได้สักระยะหนึ่งก็จะเห็นว่าเจ้ารัศมีที่โคจรรอบดวงอาทิตย์เนี่ยก็จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ประมาณนี้นั่นเอง เอาล่ะ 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 ทีนี้เราก็จะรอนะครับ ให้ยานอวกาศของเรานะ หมุนมาถึงตรงนี้นะ ประมาณนั้น แล้วเดี๋ยวมันก็จะหมุนกลับไปแล้วเราเราก็ทำ slingshot นะครับ อ่ะ เร่งเวลาไปเลย แล้วก็ผมก็จะเห็นว่ายิ่งเข้าใกล้ดวงอาทิตย์นะครับ เขาก็จะยิ่งมีความเร็วที่แบบทวีคูณมากขึ้นเรื่อยๆนะ เห็นไหมดูความเร็วครับ โคตรแรงนะครับผม เอาละหกพันกว่าเมตรต่อวินาทีแล้ว ต้องค่อยๆ timelapse นะครับ ไม่งั้นมันจะดูดเราไปแบบเร็วมากเลย มาค่อยๆค่อยๆไปค่อยๆไปเราไม่รีบ เออ ถ้าเกิดใครจะทำ slingshot หลังดวงอาทิตย์อย่าเลียนแบบวิธีนี้นะ พี่อาร์มจะบอกว่าพี่อาร์มไม่ได้ทำ test เฉยๆนะครับ ก็เลยไม่ได้เน้นอะไรเท่าไหร่ มันไม่ได้จำเป็นจะต้องไปกวาดรัศมีอะไรขนาดเท่าพี่อาร์มนะ อันนี้เวอร์นะครับ อันนี้คือไม่ไม่เน้นนะ เข้าใจใช่ไหม เราไม่เน้นน่ะ ภาพมันก็เลยจะออกมาเป็นประมาณแบบนี้ แต่จริงๆเราไม่ต้องทำอย่างนี้นะครับ เอาละตอนนี้เราก็ได้เวลาทำ slingshot แล้วล่ะ slingshot หลังดวงอาทิตย์ครับผม ด้วยเครื่องยนต์ ยี่สิบ เครื่องนะครับผม อ่าโอเค เปิดความเร็วเข้าไปแบบเต็มร้อยครับผม ดูรัศมีเป็นยังไงบ้าง รัศมีตอนนี้นี่หายไปแล้วนะครับ เรียกได้ว่าทะลุออกนอกจักรวาลมาแล้วล่ะตอนนี้นะ ความเร็วตอนนี้อยู่ที่ หกหมื่นห้าพัน เมตรต่อวินาทีครับผมโอเค โคตรแรง เราก็จะอาศัยแรงดึงดูดของดวงอาทิตย์นั่นแหละในการที่จะเหวี่ยงตัวเองนะครับ เหวี่ยงยานอวกาศของเราให้ออกไปสู่นอกวงโคจรนะครับ นอกเขตอิทธิพลของดวงอาทิตย์นั่นเอง นั่นเองนะครับ ความเร็วนี้ก็ถือว่าเพิ่มเร็วนะ เจ็ดหมื่น แล้วอะเอาให้ได้สักแสนเมตรต่อวินาทีแล้วกันนะครับ อันนี้แค่เครื่องยนต์ ยี่สิบ เครื่องนะ ถ้าเกิดเป็น หนึ่งร้อย เครื่องเนี่ยมันก็จะยิ่งแรงกว่านี้ ห้า เท่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าเกิดความเร็วสักประมาณ หนึ่งแสน เมตรต่อวินาทีเนี่ยมันจะไปพุ่งไปไกลแค่ไหนนะครับ เออ ลองดูลองดูลองดู ตอนนี้นี่ก็แสนเมตรต่อวินาทีแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราเร่งความเร็วกันเลย time-lapse กันเลยนะครับ นู่นไปนู่นละ ไปเร็วมาก ไปแล้วครับ เปิดเครื่องยนต์ด้วยดีกว่าไหมอ๋อ ถ้าเปิดเครื่องยนต์เราจะ time-lapse ไม่ได้ ไปครับผม ไปนู่นละ ไม่มีอะไรหยุดยั้งเขาได้ ยาวไป ยาวไป ประมาณนี้ นี่คือออกนอกเขตอิทธิพลของดวงอาทิตย์แล้วนะ เขาจะไม่มีวันกลับมาอีกแล้วนะครับผม ก็โชคดีด้วยเพื่อน ขอให้นายเดินทางด้วยความปลอดภัย เอาละ เราไปสร้างยานอวกาศ หนึ่งร้อย เครื่องยนต์กันต่อดีกว่านะครับ ไอ้เครื่องยนต์ หนึ่งร้อย เครื่องยนต์เนี่ยก็พี่อาร์มก็จะเอาไอ้เจ้าพวกนี้แหละมาใช้งาน เราก็แค่ก๊อปเจ้าตัวนี้ขึ้นไปครับ แค่นั้นเอง ไม่ยาก มันไม่ได้ยากได้เย็นอะไร เราก็แค่ก๊อปไปเรื่อยๆ อันนี้ก็ห้าชั้นแล้วเนาะ มันจะพอไหมเนี่ย ห้าสิบ อัน เอออาจจะไม่พอก็ได้เนาะ ถ้าไม่พอก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราก็เอา docking มาต่อเพิ่มก็ได้ ไม่เป็นไร โอ้ยอย่าลืมเลยนะ อาร์ ซี เอส นะครับผม อาร์ ซี เอส ก็ต้องมีด้วย อ่ะชั้นที่หก ชั้นที่เจ็ด อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวลืมกด copy ชั้นที่เจ็ด แค่สิบชั้นประมาณนี้ สิบ ชั้นนี้ก็จะได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบ ชั้นนี้ ห้าสิบ เครื่อง save กันสักนิดนึงแล้วกัน อันนี้ save เผื่อไว้ก่อน เพราะว่ามันมีโอกาสสูงมากนะครับ ที่อยู่ที่แบบเกมมันจะ hang นะ เราใช้ศักยภาพเกมมันเกินไปนะครับผม เนี่ย ตอนนี้มันกระตุกแล้วช้ามาก โอเค ทีนี้ก็ใส่เจ้าห้องควบคุมไป เยี่ยม นี่คือ ห้าสิบ เครื่องยนต์ เอาไปวางไว้ที่ฐานส่งจรวดก่อนครับ ซึ่งมันก็จะเป็นอะไรที่อลังการมาก เปิดระบบ อาร์ ซี เอส แรงโน้มถ่วงปิดก่อน อันนี้คือ ห้าสิบ เครื่องยนต์นะครับ เดี๋ยวเราจะต้องทำแบบนี้อีกอันหนึ่ง เพื่อที่จะให้เขาเป็นประกอบกันแล้วเป็น หนึ่งร้อย เครื่องยนต์นั่นเอง เอามาหลบมุมมุมมุมไว้เลย โอเค มุมประมาณนี้ ทีนี้เราก็เอามาอีกหนึ่งอัน ตอนนี้ก็จะกลายเป็นว่าเรามีเครื่องยนต์นะครับ ชุดละ ห้าสิบ เครื่อง จำนวน สอง ชุดนั่นเอง โอเค เราต้องค่อยๆบรรจงนะครับผม บรรจงในการที่จะเอาทั้งสองเครื่องมาติดกันนั่นเอง ซึ่งมันเป็นอะไรที่ลำบากมาก มันก็ลำบากมากแหละ เพราะมันซูมได้แบบจำกัดนะครับ มันจะจุ๊บกันพอดีไหมครับ อาจจะไม่พอดี อ่า พอดี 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 โอเค <laughs> หนึ่งร้อยเครื่องยนต์ครับผมหนึ่งร้อยเครื่องยนต์ตอนนี้ก็พร้อมแล้วนะครับผมเดี๋ยวพี่อาร์มไปเอาอ่าแรงแรงโน้มถ่วงนะครับปลดเอาให้เราจะเล่นแบบมีแรงโน้มถ่วงนั่นเองพร้อมแล้วนะหนึ่งร้อยเครื่องยนต์นะทีนี้เรามา on เครื่องยนต์เช็คกันก่อนว่าเครื่องยนต์ไหนบ้างที่ยังไม่ได้จุดนะครับผมเราก็ต้องจุดทั้งหมดหนึ่งร้อยเครื่องยนต์เนี่ยแหละโอเคแถวแรกผ่านไปครับแถวสองแถวสามเริ่มจุดหนึ่งร้อยไอพ่นน่ะมันต้องกระตุกมากแน่เพราะว่าขนาดยี่สิบไอพ่นยังกระตุกเลยครับ หนึ่งร้อยจะเหลืออะไรครับอ่า โหโคตรกระตุกนี่ซูมเข้าซูมออกนี่ยังกระตุกเลยเป้าหมายของเราเหมือนเดิมคือดวงอาทิตย์ไปดวงอาทิตย์กัน slingshot หลังดวงอาทิตย์เครื่องยนต์ร้อยเครื่องโอเคครับ ไปค่อยๆดีดกันขึ้นไปความเร็วประมาณ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ก็ขึ้นได้แล้วเนี่ยจัดว่าแจ่มแป๊บเดียวครับความเร็วสี่ร้อยแล้วอะ ดวงอาทิตย์อยู่ไหนเนี่ยดวงอาทิตย์อยู่ข้างล่างเดี๋ยว slingshot ให้หลุดพ้นอิทธิพลของโลกไปก่อนมันจะเป็นการ slingshot ที่ง่ายมากนะเพราะว่าเพราะเครื่องเพราะเครื่องยนต์เราเยอะมากนะครับ โอเคโอ้โห สุดๆครับ กระตุกสุดๆไปเลย โคจรรอบโลกได้แล้วแป๊บเดียวครับ โคตรเถื่อนตอนนี้ก็จะอยู่เหนือดวงอาทิตย์ประมาณ เจ็ดแสน กิโลเมตรหมุนตัวซะหน่อยดีกว่าเบรกเพื่อลดรัศมีไอ้เจ้าเนี่ยลงมาเนี่ยแหละจาก เจ็ดแสน เอาสักแสนหนึ่งก็พอ เริ่มเบรกแล้วครับ รัศมีก็จะหุบมาเรื่อยๆนะครับ เอาเอาสักแสนสักแสนสักแสนก็แสนเพื่อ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 สักสักอ่าเท่าไหร่ดีห้าหมื่นยิ่งแนบดวงอาทิตย์เท่าไหร่มันยิ่งแรงไงประเด็น สักสามหมื่นสองหมื่นห้าแล้วกันขอสองหมื่นห้า โอเคประมาณนี้เห็นปะมันไม่จำเป็นที่จะต้องไปตีวงขนาดนั้นนะไอ้ที่พี่อาร์มทำให้ดูเมื่อตอนยี่สิบเครื่องยนต์นะอันนั้นคืออย่าเลียนแบบนะอันนั้นพี่อาร์มไม่เน้น คือทำแบบลวกๆอ่ะประมาณนั้นมาละเดี๋ยวเรามาทำการบีบรัศมีลงอีกสักนิดหนึ่งนะครับไม่ใช่บีบรัศมีบีบระยะห่างระหว่างโลกกับดวงอาทิตย์ลงสักหน่อยตอนนี้มันอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นสี่พัน ใช่ไหม สองหมื่นสี่พัน เราไม่เอาครับเราอยากจะได้ใกล้กว่านั้นเพื่อทำ slingshot ได้แรงที่สุดอยากได้สักเท่าไหร่ดีแบบเฉียดดวงอาทิตย์ไปเลยอ่ะขอสักหมื่นแล้วกันนะครับขอสักหมื่นกิโลเมตร โอเคครับตอนนี้พี่อาร์มก็เริ่มกลับมา จุดเชื้อเพลิงใหม่แล้วนะ บีบเข้าไปครับบีบเข้าไปอีกครับตอนนี้แสนหกบีบอีกครับผมหมื่นหนึ่งเออขอสักหมื่นหนึ่งโอเค นี่ก็เรียกได้ว่าเฉี่ยวดวงอาทิตย์มากเลยนะโอเคครับผมทีนี้เราก็ไปทำการหมุนยานอวกาศของเราไปตั้งฉากกับดวงอาทิตย์ โอเคประมาณนี้ครับประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้จัดว่าสวยอยู่ สวยอยู่สวยอยู่ทีนี้เราก็แค่ timelapse ครับไปให้ใกล้ดวงอาทิตย์มาละมาละยิ่งใกล้ยิ่งแรงครับตอนนี้นี่สามหมื่นเมตรต่อวิแล้วนี่ยังไม่ทันยิง slingshot เลยนะเจ็ดหมื่นแล้วครับผม แปดหมื่นแล้วครับจะแสนหนึ่งแล้วจังหวะนี้แหละจังหวะประมาณนี้แหละจังหวะประมาณนี้แหละไปครับผมยิงเข้าไปครับผมความเร็วแบบเต็มที่ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง โหกระตุกหมดเลยอะกดแผนที่ดูไม่ได้ละเออยังกดได้อยู่ยังกดได้อยู่โหกระตุกมากครับตอนนี้ความเร็วไปแล้วแสนแสนสองหมื่นแสนสามหมื่นเมตรต่อวินาทีครับ แรงครับอยู่แรงอยู่แรงอยู่เอาเรื่องอยู่อยากทำให้ได้สัก สองแสนเมตรต่อวินาทีได้ไหมเออขอแบบแรงๆครับผมขอแบบแรงๆแรงมากกว่านี้อีกสองแสนเมตรต่อวินาทีมันจะเป็นอะไรที่แบบแรงมากเลยนะนี่คือยานอวกาศของเรานะครับแล้วนี่คือดวงอาทิตย์ก็จะเห็นได้ว่าแบบเฉียดชนิดที่แบบเฉียดมาก แต่ถ้าเกิดมองในสายตามนุษย์มันก็ห่างอยู่นะแต่ถ้ามองในระดับจักรวาลคือมันโคตรเฉียดนะครับหมื่นกิโลเมตรนี่เป็นอะไรที่สั้นมาก นี่ขนาดพี่อาร์มเล่นในคอมนะมันยังแบบ กระตุกขนาดเนี้ยถ้าพี่อาร์มไปเล่นในมือถือนี่ไม่น่าจะทำได้นะเพราะว่ามือถือพี่อาร์มไม่ได้แรงนะ แล้วน่าจะเห็นพื้นผิวดวงอาทิตย์อยู่มั้งเออน่ะเห็นอยู่ เรานี้เฉียดดวงอาทิตย์มากนะครับแทบจะเรียกได้ว่าแนบเนื้อเลยแหละ ตอนนี้ความเร็วอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน เมตรต่อวินาทีแล้วนะครับ slingshot หลังดวงอาทิตย์นี้สุดๆครับโอ้โหโคตรกระตุกกระตุกแบบเห็นได้ชัดจะสองแสนแล้วนะครับผมเหลืออีก หนึ่งหมื่น เมตรต่อวินาทีนะครับก็จะสองแสนแล้วความเร็วมันก็ไปเรื่อยๆนะมันก็ไปของมันเรื่อยๆนะครับยานของเรา หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพันห้าร้อย เมตรต่อวินาที เอาละครับจะสองแสนละ อึดใจเดียวครับ เยี่ยมสองแสนแล้วครับผม ดับเครื่องยนต์เลยแล้วกันเนาะพอละดับเครื่องยนต์แล้วครับ แหวบค่อยๆดับ ปึ๊บโอเค timelapse กันดูไปละโอเคนั่นคือความเร็วระดับ สองแสน เมตรต่อวินาทีนะ โชคดีเพื่อนบ๊ายบาย ไปนู่นแล้วครับออกไปสู่อวกาศอันไกลโพ้นครับผม ด้วยความเร็วตั้งต้น สองแสน เมตรต่อวินาทีไปเลยเพื่อนโชคดี เอาละครับและนี่คือยานอวกาศหนึ่งร้อยเครื่องยนต์นะครับผมที่พี่อาร์มCatZGamerนำมาลองเล่นให้ดูในวันนี้นะครับผมถ้าชอบใจยังไงอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พี่อาร์มด้วยนะครับช่วงนี้ต้องการกำลังใจมากมายเลยทีเดียวเพราะว่างานของพี่อาร์มนี่หนักมากนะครับโอเคแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายทุกคนแล้วเจอกันครับ ดูแล้วถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้พี่อาร์มด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับกด subscribe นะครับกดติดตามที่รูปโปรไฟล์ตรงกลางได้เลยนะครับผมยังไงวันนี้พี่อาร์มก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามให้พี่อาร์มนะขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม